Yeah. Come on now. Ready for love?
ค่ะและเหยื่อรายต่อไปของเรานะคะน้องแพรวาค่ะ
Out of luck with love, but still I.
ล้วงได้ไหม ล้วงได้อ่ะงั้นเปิดเลย
โทรศัพท์มือถือค่ะ เสื้อกันหนาว อันนี้ก็ชุดเมื่อเช้าค่ะที่ใส่มา อันนี้ก็คือกางเกงซับใน อันนี้ก็คือป้ายเข็มกลัดสตูดิโอต้นเจมค่ะ ต้นเจมสตูดิโอค่ะ แฟนคลับต้นเจมให้มา อันนี้ก็คือกระเป๋าเครื่องสำอางค่ะเบาๆ อันนี้ก็คือแป้งพับค่ะ อันนี้ก็เครื่องสำอางค่ะกิ๊บปากเป็ดค่ะ
ใช้กิฟได้แฟชั่นมากนำเทรนด์นำสมัยหน้าสมัยใหม่แบบนี้วินเทจมากค่ะ
อันนี้ก็ที่แฟนคลับให้มาเมื่อเช้าค่ะ น่ารักมากขอบอก มันคือที่ใส่หัวค่ะ เพราะว่าหนูชอบมีอะไรบนหัว ยาเยอะค่ะ ยา อันนี้ก็คือยาอีกแล้วค่ะ อันนี้คือเปลือกยาที่กินหมดแล้วค่ะ อย่าไปสนใจมัน นี่คือยาดมค่ะ เหม็นค่ะ หมดแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
วันนี้นะคะจะพาคุณผู้ชมมาล้วงเปิดกระเป๋าของหนุ่มหล่อน้องเฟรมค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้ พี่จะมาขอล้วง ลับ เตรียมไหมพี่ล้วงเลยปะเนี่ย
ครับผมเตรียมมาเลยครับผมเอาช่องเล็กก่อนนะ ลูกอมครับ นี่คือโทรศัพท์ของผมครับที่สามารถรับได้อย่างเดียวเพราะว่าเงินโทรออกไม่มีครับ อันนี้คือที่ชาร์จแบตครับผม นี่คือที่ซับหน้ามันครับ โอ้ยอันนี้นี่ครับ20 บาทครับนี่คือแว่นตาครับ นมอัดเม็ดที่ผมยังไม่เคยกินครับวิตามินซีไว้อมเล่นครับ เขย่าก่อนดื่มครับ <laughs> แล้วก็ อันนี้แก้ปากเหม็นครับ อันนี้คือขนมครับที่ผมยังไม่เคยกินครับ อ๋อนี่ปิกกีตาร์
เยอะมากเลย
เยอะมากครับปิกคาราบาวปิกหมีภูครับยังไม่ได้ใช้เลยครับปิกนี้มีปิกอันนี้ด้วยครับโอ้โหแวมไพร์มิกกี้เมาส์อะไรนี่ครับผมมีทั้งซื้อมาเองทั้งคนซื้อมาให้ครับอันนี้คือสิ่งสำคัญนะครับทูนเนอร์ครับผมไว้ตั้งสายกีตาร์หรือว่าแบบไว้แบบยามฉุกเฉินต่างๆนานาครับ
กระเป๋าสตางค์ค่ะมีอะไรหรือเปล่าเฟรม
เปิดดูแล้วกัน
นี่ค่ะกระเป๋าน้องเฟรม น้องเฟรมคะนี่อะไรคะน้องเฟรม
ใช้มา อันนี้คือ <laughs> มันขาดนะอะไรครับผม
นี่คือกระเป๋าน้องเฟรม เหนื่อยใจ คุณผู้ชมคะขาดทุกมุม
เดี๋ยวคุณผู้ชมรู้
มุมนี้ก็ขาด
<laughs> ล้อเล่น เล่น
สำคัญไม่อยู่ตรงที่ตังค์ที่ในกระเป๋าค่ะคุณผู้ชมสำคัญอยู่ตรงนี้ค่ะ
<laughs> อายเขาครับ
ไม่ทันแล้วอ่ะ กระเป๋าแชมป์ วันนี้ต้นของเราหมดกันตรงนี้นี่เอง
ถ้าเกิดผมซื้อกระเป๋าตังค์ใหม่เดี๋ยวผมไม่มีตังค์ใส่ครับ <laughs> ผมก็เลยเอากระเป๋าตังค์เก่าจะได้มีเงินใส่ มันยังไม่หายครับ ใช่ผมรักเป็นคนรักเดียวใจเดียว ถ้ามันหายก็ซื้อใหม่ครับ ผมไม่ซีเรียสครับเรื่องนี้ เพราะว่า ถ้ามันพังหรือมันหายจนใช้ไม่ได้ก็คือ ค่อยซื้อใหม่นี่ตอบดูดีนะครับ สร้างภาพ <laughs> สร้างภาพนิดหนึ่งเป็นคนดี
ลองออกมาพบกัน ลองออกมาคบกัน ลองออกมาทักทาย say hi กันในตอนนี้ไม่รู้ว่าเมื่อไหรที่ไหนอย่างไรกับใคร เราจึงจะได้พบกันอีกทีตะโกนเลย oh oh ไม่ต้องสนใจ